สวัสดีครับ เจอกันกับบ่าวเจ๋งรอบสองนะครับสำหรับวันนี้วันที่เก้าครับ ตุลาคมหกสามครับผม หลังจากตัวนี้ลองแล้วนะครับ เอาเพื่อความมั่นใจครับ ตอนเย็นลมแรงครับ จะเอาตัวสีส้มลงมาครับผม แล้วจะเอาตัวสีชมพูเอาไว้ข้ามคืนครับ ครับ กับเสียงธนูเนิบครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวสีส้มลงนะครับธนูขาดแล้วครับ ลมแรงมาก ทิบๆเอาใส่หัวดีๆ ถือกล้องให้เฮา สวัสดีครับพี่ชายครับ เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวมาดูกัน ลมอู้ลม อู้ ปิดไฟเลย สายธนูขาดตอนนี้ ลมเหี้ยงไร มันนี่ร่องกลางตัวคือว่าใส่ดีหนึ่ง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 
<laughs> มันมันดันขึ้นตรงนึงนี่ มันสิดันขึ้น
อ่ะ นี่นั่นละ
ลมดีครับ
สายธนูขาดตั้งแต่ว่าเทียบ สายธนูขาดตั้งแต่ ใช่ครับ จับกล่องให้ดี
โอ้
เอาไปนะบ้าไปห้องเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะเอาว่าวเลยนะครับ ลมแห้งหลายครับพี่น้องธนูขาดเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาว่าวเลย เห็นว่าชัดปะ
ลมดีไหมครับ
โอ้
ลมดีนะครับ
โหสุดๆครับ ลมนิ่งครับลมนิ่ง
เสียดายลมครับ บ่มี
เจ้าตัวนี้
หม้องเล่น
เจ้าตัวนี้สู่ลมแห้งสู่ลมนรกได้แต่ เบาอยากจะพ่อหัวนิดหน่อยเอาขยับขึ้นประมาณสองข้อมือ แต่ภาพกล้องถือโอเคเพราะว่าเฮ็ดปีกแข็ง ไม่รู้ขาดเลย
บ่ขาดได้สั่นทีหลีอยู่
ฮะ
บ่ขาดได้สั่นทีหลีลมมันแรง
จะวางสั้นเนาะ
อ่า
อ่าเมื่อกี้ผมไล่สดเมื่อกี้นะครับจะเอาตัวสีสมลงครับ ก็ถือว่าโอเคครับแต่ที่เอาเสียงเนิบครับ เสียงเนิบคือเสียงซาครับตัวสีชมพูนะครับเนาะ ขึ้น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 โอ้ยลม ใครมาเห็นปะ
บ่เห็น โอ้เห็นอยู่
โลขาดดี
สวัสดีครับ ลมแรงมากเลยครับวันนี้
โอ้สุดยอด คนดูกี่คนคนดูกี่คน
สุดยอดนะครับ สิบล้านคนนะครับ
ฮะ
สิบล้านคน
ใครเข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขึ้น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  ไปมา เห็นปะ
เห็นอยู่ โอ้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  เรียบร้อยครับ โอ้ขาดเลยเนาะ
ขาดกลางเลย
ป้าตาย
ถ่ายดีๆถ่ายดีๆ ขาดกลางนะครับ ลมแห้งไหล ขนาดใบนี้สิบสองมิลครับใบนี้ สู้ลม นรกได้ครับตัวนี้สบายครับพอดีปีกแข็ง ปีกแข็งครับตัวนี้ สายธนูขาดโอ้ขาดกลางเลย ขนาดใส่เบอร์สิบห้านะนี่ เบอร์สิบห้าตัดออกเส้นหนึ่ง โอ้สุดยอด สุดยอด มา โอเคครับตัวนี้ผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ
เอามามาตอนนั้นขึ้นมาเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม มาครับ มาถือกล่อง ไม่งั้นยิบว่าขาดอยู่เลย จุฬานี่ขาดไปฝั่งไหนหมุนไปฝั่งนั้นนะครับหรือเอียงไปฝั่งไหน ขาดไปฝั่งไหนเอียงไปฝั่งนั้นครับ สำหรับว่าวจุฬา ต้มดีเนาะ เดี๋ยวเลี้ยงตัวกันนอนฟังเสียงฮันหนูได้ผิดเด้อ คือคนมาตัดเสือกวาวเขาดิ มาตัดเสือกวาวเขาเขาจะว่าตัวเด้อ แจมให้เราแจมผู้เดียวเลยใช่
เฮ็ดอะไรวะ
เมื่อกี้เอาลงจับเขาได้เลยนะครับตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูตัวสีชมพูครับ ตัวสีชมพูนะครับสำหรับตัวนี้ เสียงเนิบนะครับ เสียงเนิบ ไปที่ไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวมาดูเสียงเนิบเรานะครับคราวนี้เสียงช้ามาครับคันอ่อน เสียงช้าสวัสดีทุกท่านครับผม ไป อ่า ของคุณอ่าสองห้องนะครับสองห้องเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับสำหรับสองห้อง ครับ เดี๋ยวมาดูเสียงเนิบเรา ครับ เป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูกัน แต่วันนี้ลมดีมากครับใช้ได้ครับลมใช้ได้ ครับ ย่างไปฟังนั่นมันมีน้ำยังวะพี่ ฟังนี่มันจังโมมีน้ำ เดี๋ยวให้บ่าวทิพย์คนสวรรค์ครับ ไปปล่อยว่าวให้เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับ แต่ตัวนี้ขึ้นแล้วครับ ลองไปสองครั้งแล้วช่วงช่วงช่วงเย็นนะครับผม ลองไปแล้วครับตัวนี้ ครับ ผมว่ามันก็โอเคครับครั้งแรกมันเอียงไปฝั่งซ้ายมือ ครั้งที่สองก็โอเคครับ แต่ส่งให้อ่า เจ้าของว่าวเขาบอกว่าเอ้ยพี่อยากเอียงกินไปทิศฝั่งนั้นนะทิศหนึ่งอ่าเพื่อความสบายใจ ผมก็จัดให้ครับจัดให้ครับ จัดให้ตามคำขอครับจะได้สบายใจทั้งสองฝั่งครับผม ครับ พ่อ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  เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันอ่าจะลองนะครับสวัสดีครับพี่ชัยวัฒน์ เอาว่ะ ตอนนี้ลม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 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนนี้ ลมไม่ค่อยดีเลย ลมมาเป็นบางช่วงครับ ลมคือบ่ดีวะ เนี่ย โอ้ลมบ่ดีเลย ถือกล่องไหนเนี่ย โอ้ยลม ลมไม่ดีมากเลย
อยู่ต่ำมาจากลมมันอยู่บนมาจาก
เอาไหมเนาะ เรียกสุดปะ
แต่แต่
มันเรียกไก่คนนอกเมื่อกี้เนาะ
ปล่อยเลยไปเลยเดี๋ยวสิไปน้ำเอา
มันจะลงมันมันมันจะลงสู่ไฟ
อืม
เอาใหม่ครับอีกครั้งพอดีฮะ เปลี่ยนรองเท้าครับ เขาปล่อยไก่ผดบ่เมื่อกี้ขึ้นปะ
ง่ายอยู่
จะไก่เนาะลมมันอยู่สูง เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ตอนนี้ฟ้าปิดครับฟ้าปิดไม่ดาวไม่มีเลยแต่ช่วงเมื่อกี้เอาลงลมมันค่อนข้างแรงนะเอาลงเมื่อกี้ ครับ นี่ครับอยู่ตามธรรมชาติครับก็จะมี จิ้งหรีดครับแถวบ้านผมเรียกกิโลครับนี่ครับ ก็จะมีครับประมาณนี้ จิ้งหรีดกิโลครับ ตัวไข่ถักไข่เลยตัวนี้ ครับ ตัวจิ้งหรีดไป ไปไปไข่ เดี๋ยวมาชมกันอีกครับอีกหนึ่งรอบ เมื่อกี้วิ่งระยะใกล้เกินไปครับ คือ มั่นใจว่าลมลมลมมันจะแรง ครับ แต่มันไม่ถึงลม เดี๋ยวมาดูครับอีกครั้งหนึ่งครับจะเป็นยังไงครับผม สวัสดีครับอ่าพี่เต้ยครับผมพุงโตสวัสดีครับ เหนื่อยครับกว่าจะได้ว่าวแต่ละตัว กว่าจะได้แต่ละตัว โอ้ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันครับ มาดูกันจะเป็นยังไงครับ รอบนี้จะขึ้นไม่ขึ้น เดี๋ยวมาดูกัน ครับนี่ปล่อยปล่อยสุดเลยคราวนี้ นู่นเห็นไหมครับ นู่น กำลังเดินไป พ่อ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  เดี๋ยวมาดูกันนะครับครั้งนี้เป็นยังไงครับ เอาบ่ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ปล่อย ต่ำเกินไป ครับ นี่ก็ปล่อยสูงขึ้นไปครับนิดนึง ครับ โอ้ผ่านครับผ่านตัวนี้ผ่านครับ ผ่านครับ ที่มันอีกไกลบ่มันจะหอดบ้าน อ่ะปั๊ม ฮะ บ่คือความหมายเฮาเฮาเฮาสิยังเสือกอะนะ มันอีกไกลบ่ จะหอดบ้านตัวเด้
เออหอรถ
บ่แม่นเฮาสิย้ายฝั่งนั้นมาปลูกฝั่งนี้นะเฮาย้านมันข้ามข้ามทาง
โอ้มันก็ไกลแล้วแหล้วคันมันขาด
ฮะ
ไกลแล้ว
บ่แม่นคือความหมาย คันว่ามันลงปุ๊บเฮาปลูกไว้นี่
อ๋อ
มันสิมาเส้นนี้
เออเออ
เฮาก็ว่าสิไปปลูกฝั่งพุ่นความหมาย
ให้มันเกิดไม่ถูกเนาะ
แม่น
เกินข้างกระจกเลย เอาเอา
คือต้องใส่ใส่หลังคาเทื่อนึงเด้ โอเคครับผ่านครับเดี๋ยวพามาดูครับ ตอนนี้ ครับเดี๋ยวตัวถือกล่องให้เอาจีใหญ่เสียไปปลูกตัวฟัง
เอาว่าเกิบนี่ ไอ้เจ๊งว่าสิพาไปกินชาบูมื้อใดเด้ ฮะ โอ้ยเอาดีๆได้ เอาดีๆอยู่อยู่หรอก นี่ผูฉันรถแล้วไหนเจ๊ง ฮะ มันมีร่มเลยป่ะ เฮ็ดได้ป่ะนี่
คิดว่าขามทางบ่
บ่ขามดอก
มา ครับ ครับสำหรับคืนนี้ก็ จบสิ้นครับ ดูครับเห็ด โอ้เห็ดปวกวะ <laughs> สำหรับคืนนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันวันหน้าครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่าสักหนึ่งกำลังใจด้วยนะครับ ให้บ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม ที่จะทำคลิปให้ชม นะครับ ตัวนี้ผ่านนะครับแต่สนูขาดเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อ่ะเจ๊ง เกือบขาดว่ะ
เกือบไป
เกือบบุด
เมียนมันขาด